Hi R S Universe!
มหาวิทยาลัยรังสิตนี้เต็มไปด้วยคนเก่งมากมาย นอกจากการให้ความรู้น้องๆแล้วเนี่ย ทางพวกเราก็จะดูแลน้องๆให้ดีมากๆเลยนะครับ พี่ก็ขอให้น้องตักตวงประสบการณ์ในรังสิตนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข หากมีอะไรก็สามารถ ให้พวกเราช่วยเหลือก็บอกมาได้นะครับ ขอบคุณครับ
รางวัลภาพยนตร์สั้นเพื่อการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม Sun Short Film Award ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทุกวันนี้โลกต้องการคนที่มีความรู้มากกว่าหนึ่งอย่าง และการนำศาสตร์หนึ่งมาเติมเต็มอีกศาสตร์หนึ่ง นี่คือตัวตนที่แสดงนิยามของคนรุ่นใหม่อย่างน้องๆทุกคนนะคะ
Skill ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกๆ คนมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราต้องใช้มันให้เป็น
เราต้องรู้จักตัวเองให้ดีก่อน ถ้าเรารู้จักตัวเองได้ดีได้ลึกขึ้น เราจะรู้ว่า เราจะรักตัวเองยังไง ให้ดี โดยไม่ต้องไปขอโทษใคร
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ หรือมีอะไรในความหวังดี รู้สึกว่าวันนี้จึ้งมากโชว์แต่ละโชว์แบบสุดอลังการเวอร์ค่ะพี่พี่พี่ๆแบบเลิศมาก
เจอโชว์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็รุ่นพี่ลีดนะคะ เต้นดีอย่างนี้เลย
องค์ประกอบภาพรวมของงานคือเลิศมากค่ะ แสงสีไฟเสียง พี่ๆแต่ละคนเก่งกันมากค่ะ
ไม่เคยเจอเสือตัวจริงขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
เป็นการรับน้องที่โคตรสมัน
สนุกครับม่วนจอยมากเลยครับ
ตื่นตาตื่นใจมาก ๆ เลย
แสงสีในงานนะครับบอกเลยว่า เลิศ
เต้นฉ่ำเต้นกระจายหนูโยกทุกเพลงเลยค่ะ
มอรังรัก
โคตรจะปัง
ดีเกินคาดโคตรจะจึ้ง
ม่วนขนาด